ของอาจารย์ชัดนะครับปล่อยธูปแท่งแรกนะครับวันนี้ใครนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่างที่บอกกันทุกครั้งนะครับว่าในไลฟ์ที่มีเลขธูปนะครับอาจารย์ชัดเองจะให้นะครับในส่วนของเลขธูปไปนะครับแล้วก็แฟนเพจทุกคนที่ดูในไลฟ์สดก็จะได้แคปได้พิมพ์ได้จดกันไว้นะครับและเดี๋ยวอาจารย์ชัดจบจากไลฟ์สดแล้วอาจารย์ชัดจะนะครับขออนุญาตลบคลิปทิ้งเนื่องจากนะครับการปล่อยเลขธูปนะครับผิดกฎมาตรฐาน Facebook นะครับจึงต้องขออนุญาตแฟนเพจนะครับดูได้เฉพาะในไลฟ์สดนะครับและใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมแบ่งปันให้กับผู้อื่นด้วยนะครับนะจะได้มีอานิสงส์ผลบุญหมู่ร่วมกันนะครับมีเงินมีทองมีโชคมีลาภร่วมกันวันนี้มาเร็วนิดนึงวันนี้มารวดเร็วเพราะเดี๋ยวอาจารย์ชัดจำเป็นจะต้องนะครับจบคลิปก็ประมาณช่วง3 ทุ่มแล้วก็จะต้องต่อในคลิปสวดมนต์นะครับนะต้องแยกกันนะครับต้องแยกจากคลิปที่ให้หวยนะครับจึงต้องลบคลิปในหวยทิ้งแล้วก็ต้องไปสวดมนต์ต่างหากนะครับวันนี้ก็เลย มารวดเร็วกว่าเวลาปกตินิดหนึ่งนะครับวันนี้ครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากร่วมกันแบ่งปันนะครับณขณะนี้ด้วยนะครับฝากร่วมกันนะครับกดไลค์กดแชร์ร่วมกันแบ่งปันณขณะนี้ด้วย แฟนเพจเข้ามาแล้วนะครับสาธุสาธุครับต้อนรับทุกคนทุกท่านครับนะครับต้อนรับทุกคนทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เดี๋ยวครบ 1,000 แชร์นะครับวันนี้เดี๋ยวครบ 1,000 แชร์เราจะไปต่อกันที่เลขนะครับแท่งเลขตัวที่2นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปตัวที่3กันไปเลยวันนี้อาจารย์ชัดมาคนเดียวนะครับวันนี้อาจารย์ชัดมาไลฟ์สดคนเดียวนะครับก็จะใช้เวลาไม่ยาวเท่าไหร่นะครับนะวันนี้อาจารย์ชัดมาไลฟ์สดคนเดียวจะใช้เวลานะครับเพียงเล็กน้อยไม่ยาวนานเท่าไหร่ก็จบนะครับวันนี้ใช้เวลาในการให้เลขรวดเร็วทันใจพร้อมกับสรุปเลข5หางให้เรียบร้อยเลย นะครับวันนี้พร้อมสรุปเลข5หางให้เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวแฟนเพจทุกคนทุกท่านครับแฟนเพจครับแฟนเพจที่อยู่ในไลฟ์สดนี้นะครับอาจารย์ชัดฝากคนละ1ไลค์1แชร์ร่วมกันเปิดการมองเห็นให้อาจารย์ชัดนิดนึงเดี๋ยวอาจารย์ชัดจะตัด5หางให้เรียบร้อยเลยพร้อมกับเลขธูปนะครับทั้งหมด3เลขด้วยกันบอกเลยว่าเดี๋ยวเลขธูปวันนี้อาจารย์ชัดจะเฉลยว่า เป็นเลขที่ตรงกับอะไรในชีวิตอาจารย์ชัดนะครับเป็นเลขที่อาจารย์ชัดรอคอยมานะครับมา หลายหลายงวดแล้วนะครับนะเป็นเลขที่อาจารย์ชัดรอคอยมาหลายงวดแล้วแล้วก็เป็นเลขที่โดนใจมากๆสำหรับงวดนี้นะครับนะจะเฮงจะปังไปด้วยกันพวกเรานะครับพวกเราจะเฮงจะปังไปด้วยกันนะอ่ะเลขตัวแรกมาแล้ว2สุดปังแฟนเพจพิมพ์ไปด้วยกันครับ2สุดปังแฟนเพจพิมพ์ไปด้วยกัน คนละ1ไลค์1แชร์ร่วมกันกับอาจารย์ชัดนิดนึงนะครับจะต่อเลขแท่งที่2ตัวที่2นะครับให้เลยนะแฟนเพจที่ดูอยู่ขณะนี้นะครับเดี๋ยวเราตามเลขแท่งที่2ด้วยตัวที่2ด้วยกันนะครับ วันนี้ปล่อยเร็ววันนี้ปล่อยเร็วนะครับเน้นให้เร็วมากวันนี้ปล่อยเร็วนะครับใครที่ดูอยู่ถือว่าโชคดีอาจารย์ชัดนะครับปล่อยเลขให้รวดเร็วทันใจเลยนะครับนะปล่อยให้รวดเร็วทันใจเลยเพราะว่าวันนี้มีเวลามาคนเดียว <laughs> วันนี้มีเวลามาคนเดียวแฟนเพจที่ดูวันนี้ถือโชคดีมาก วันนี้แฟนเพจที่ดูถือว่าโชคดีมากนะครับนะ ช่วยอาจารย์ชัดหน่อยคนละ1ไลค์1แชร์ใครเข้ามาแล้วเจอแล้วเห็นแล้วอย่าลืมแบ่งปันคนอื่นโดยการกดไลค์กดแชร์เข้ากลุ่มลงกลุ่มหน้าเฟซนะครับนะ สาธุครับใครเข้ามาขอให้สุดปังใครเข้ามาขอให้รวยชัดๆไปกับอาจารย์ชัดนะครับนะรวยชัดๆไปกับอาจารย์ชัด ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคชะตาแล้วแต่บุญวาสนาที่พาเราไปในแต่ละงวดนะครับงวดนี้ก็สุดปังเช่นกัน งวดนี้ก็สุดปังเช่นกันกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกัน แชร์แล้วค่ะแชร์แล้วค่ะคุณแม่นุชขอบคุณครับนะคุณป๊อต มาแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับแชร์แล้วค่ะแชร์แล้วค่ะโอเคครับแชร์แล้วขอให้ได้2ตัวตรงขอให้ได้3ตัวตรงไปด้วยกันนะครับนะ แชร์แล้วขอให้ได้2ตัวตรง3ตัวตรงไปด้วยกันโชคดีนะครับลุ้นตื่นเต้นค่ะ <laughs> ตื่นเต้นนะ แฟนเพจครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วันนี้รวดเร็วทันใจนะครับนะวันนี้รวดเร็วทันใจอาจารย์ชัดมาให้เร็ววันนี้ ยังไม่ถึง2 ทุ่มนะครับยังไม่ถึง2 ทุ่มวันนี้ได้2ตัวแล้วเห็นไหม วันนี้ได้เร็วนะครับไม่ถึง2ยังไม่ถึง2 ทุ่มได้2ตัวแล้วนะครับวันนี้ยังไม่ถึง2 ทุ่มได้2ตัวแล้ว มาแล้วเห็นแล้วชัดแล้วมาแล้วเห็นแล้วชัดแล้วนะ แฟนเพจนะ มาแล้วเห็นแล้วชัดแล้วตัวที่2สาธุสาธุสาธุครับขอบคุณนะที่กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ชัดนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณแฟนเพจขอบคุณในน้ำใจขอบคุณใน น้ำใจที่ทุกคนมีให้อาจารย์ชัดเดี๋ยววันนี้อาจารย์ชัดจะจัดน้ำใจให้แฟนเพจด้วยเช่นกันนะครับแฟนเพจครับขึ้นให้อีกหนึ่งครั้งก่อนไปเลขธูปนะครับขึ้นให้อีกหนึ่งครั้งก่อนไปเลขธูปนะครับสำหรับเซตนี้จะเป็นเซต สำหรับเซตนี้จะเป็นเซต2ตัว5หางใครเพิ่งเข้ามาแฟนเพจที่เพิ่งเข้ามาครับ2ตัว5หางก่อนไปเลขทูบนะก่อนไปเลขทูบ2ตัว5หางเซตนี้ครับ36ระวังกระดกเป็น39 31เน้น3 4เด่นงวดนี้คือ3กับ4นะครับ เด่นงวดนี้คือ3และ4นะครับเด่นงวดนี้คือ3และ4สังเกตอาจารย์เคเน้นให้ว่า ตัดมา5หางแล้วอาจารย์เคเน้น3คือ36กับ31ระวัง39ด้วยนะครับ36ระวังกระดกไป39 36 31คือเด่น3เด่น3นะครับเด่น3นะต่อไปเด่น4เด่น4คือตัวที่2แถวที่2ขออภัย แถวที่2เด่น4คือ46ระวังกระดกเป็น49 46ระวังกระดกเป็น49คือซื้อ46มากหน่อย แล้วก็ซื้อ49ติดไว้สักนิดหนึ่ง นะครับ แล้วก็48นะครับเน้น3เด่น3เด่น4แล้วนะมี2แถวแล้วนะเด่น3เด่น4ต่อไปเด่นตัวที่5คือ41งวดนี้อาจารย์เคเน้นแถบเหลืองให้คือ41นะครับอาจารย์เคเน้นแถบเหลืองให้คือ41งวดนี้นะครับ41นะ ใครจำรหัสสินค้าอื่นได้อาจารย์มาไม่ทันเอาแหวนเลขว1คืออะไรคะอ๋อว1ไม่ใช่แหวนว1คือวัตถุมงคลคือกล่องครับเป็นกล่องวัตถุมงคลว1นะครับ เป็นกล่องวัตถุมงคลว1เป็นกล่องที่อาจารย์ชัดจัดพิเศษให้สำหรับวแหวนเลข1เป็นวัตถุมงคลที่ ต้องบอกว่ารวมความมงคลให้แล้วก็จะมีสินค้าชิ้นพิเศษใส่ไปให้ในนั้น1ชิ้น นะครับนอกเหนือจากวัตถุมงคลแล้วนะครับก็จะมี ชิ้นพิเศษให้1ชิ้นในกล่องนะครับ อันนี้สำหรับวอแหวนเลข1นะครับ ขอรหัสกล้วยตากกล้วยตากคือกอไก่ออ่างเลข1กอไก่ออ่างเลข1ครับ35 บาท กอไก่ออ่างเลข1ครับกล้วยตากนะ ถ้าอ๋อเดี๋ยวพูดให้แล้วกันเนาะไม่มีภาพนะไม่มีภาพ กอไก่ออ่างเลข1คือกล้วยตากอบน้ำผึ้งนะครับ35 บาทกอไก่ออ่างเลข1เดี๋ยวพิมพ์ให้แล้วกัน กอไก่ออ่างเลข1นะครับนะราคา35 บาทอันนี้คือกล้วยอบน้ำผึ้ง กล้วยอบน้ำผึ้งที่อาจารย์เคเขา ขายอยู่ประจำนะครับกล้วยอบน้ำผึ้งคือกอไก่ออ่างเลข1 35 บาทนะครับ ส่วนกล้วยกวน กล้วยกวน แฟนเพจที่ ซื้อกล้วยกวนอยู่เป็นประจำนะครับกล้วยกวนคือรหัสกอไก่กอไก่เลข1กล้วยกวน กล้วยกวนคือกอไก่กอไก่เลข1ตามนี้ครับ30 บาท กอไก่กอไก่เลข1กล้วยกวนนะครับใครอยากได้เพิ่ม ใครอยากได้เพิ่มนะ มะขาม มะขามมะขามคือมะขามมะขามแก้วนะครับ มอม้าขอไข่เลข1มอม้าขอไข่เลข1มะขามนะครับ รู้สึกว่าจะ25 บาท เอ้ย35 บาทขออภัยพูดผิด มอม้า ขอไข่เลข1คือมะขามแก้วนะครับมะขามแก้ว อาจารย์เค กับ338อาจารย์จะซื้อลอตเตอรี่แบบนี้ตลอดนะครับ เลขนี้จึงเป็นเลขที่ถูกใจอาจารย์ชัดมากๆและเป็นเลขที่อาจารย์ชัดเป็นคนจุดเอง ย้ำนะครับเลขธูปแท่งแรกอาจารย์ชัดเป็นคนจุดเอง แล้วอาจารย์ชัดนะครับ ได้เลขที่ชอบเลขที่ถูกใจ ก็คือเลข238ซึ่งตรงกับทะเบียนรถนะครับ ป้ายแดงพอดีเลย2338อาจารย์ชัดจะซื้อ238และ338ทุกงวดเสมอ นะครับเคยถูก38ไปแล้วนะครับแต่มั่นใจว่าน่าจะมาอีกเพราะ38เป็นของปีที่แล้ว นะครับเป็นของปีที่แล้วและเชื่อว่าปีนี้น่าจะวนกลับมาอีกนะครับสำหรับ3883นะครับ3883งวดนี้น่าจะมาอีกนะมั่นใจว่าน่าจะมาอีกนะครับ แฟนเพจครับอาจารย์ชัดนะครับ ปล่อยเลขธูปครบแล้วใครยังไม่ได้ F กล่องไหนบ้างกล่องวัตถุมงคลพิมพ์วอแหวนเลข1อาจารย์ชัดจะปิดไลฟ์แล้วนะครับกล่องของกิน นะครับกล่องของกินขนมของกินพิมพ์ A1 นะครับกล่องของกินพิมพ์ A1 กล่อง วัตถุมงคลพิมพ์วอแหวนเลข1นะ แต่ว่า เลขธูปที่ให้ไปเมื่อสักครู่นี้238สุดปังชอบไหม คุณปุ้ยบอกชอบค่ะคุณปุ้ยครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับขอให้คุณปุ้ยนะครับปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับนะบุญที่ทำร่วมกันก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับนะ